สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่สปอยหนังโคตรโมวันนี้เราอยู่กับหนังไก่ หนังใหม่อย่าง Hellboy The Crooked Man ที่พอเราร้อนทีไรก็จะหามาใส่น้ำแข็งอันนั้นมันเฮลบูบอยเฮ้ยเข้าเรื่องเด็กนรกกับบุรุษหัวขวด The Crooked Man ให้เสียงภาษากล่าวโดย UzA fourteen Studio เรื่องราวนะครับได้เริ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เจ้าหน้าที่ Hellboy ตัวแดงบ้ำบึกและนักเก็บข้อมูลสาวบ๊อบบี้โจจากหน่วย บี พี อาร์ ดี หรือชื่อย่อว่าองค์กรผู้พิทักษ์ปราบปรามสิ่งเหนือธรรมชาติ Bureau for Paranormal Research and Defense ชื่อยาวชิบหายกำลังนำตัวอย่างที่จับมาได้เอาไปเก็บไว้ณศูนย์บัญชาการใหญ่แต่ในขณะที่พวกเขากำลังขึ้นรถไฟผ่านหุบเขาแอปพาลาเชียนที่มีประวัติในเรื่องความเฮี้ยนแบบขั้นสุด Hellboy ก็สังเกตถึงสิ่งผิดปกติที่เขาได้ยินเสียงปีศาจลอยผ่านสายลมแต่เจ้าหน้าที่โจเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่ได้ยินอะไรเลยก่อนที่เจ้าหน้าที่ชุดดำจะเริ่มยิงคำถามที่น่าสนใจว่าพวกคุณไปเอาอะไรยัดใส่กล่องนี้มากล่องแพ็กเกจที่พวกเขาจะเอาไปส่งณที่ศูนย์บัญชาการนั้นคือแมงมุมปีศาจที่มีพิษร้ายถึงตายพวกเขาเนี่ยจะปล่อยมันเพ่นพ่านอยู่บนโลกไม่ได้แต่ในขณะที่ Hellboy กำลังซ่อมเครื่องวิทยุเพื่อติดต่อกับศูนย์บัญชาการที่จู่ๆมันก็เกิดมาเสียไอ้เจ้าแมงมุมตัวโตเนี่ยก็พังรังใส่ของซะย่อยยับก่อนที่ตัวของมันจะพุ่งไปจัดการเจ้าหน้าที่ชุดดำโดยการขบหัวเขาจนเลือดกระฉูดปูดไปทั่วห้องแม่นักสืบสาวอย่างโจเนี่ยก็กรี๊ดใหญ่เลยนะครับเพราะจำได้ว่าตอนจับมันยัดเข้าไปในกล่องตัวมันก็จึงเดียวเท่านั้นแต่นี่ไงกลายเป็นแมงมุมยักษ์กระโจนมาชักซะได้อียาช่วยด้วยพี่เบิ้มของเราเนี่ยเลยจกปืนโมสมาริตันของเขาซัดไอ้เจ้าแมงมุมไปบุ้งความแรงของไอ้เจ้าแมงมุมที่พุ่งไปกระแทกก็ทำให้โบกี้รถไฟเนี่ยถึงกับล้มกลิ้งหลุดออกจากรางกระเด็นเข้าป่าไปเฉยเลยโคตรระทึกพอนักสืบโจของเราที่ลอยตกมาขนาดนั้นไม่มีแม้แต่แผลรอยขีดข่วนพระเจ้าทำได้ยังไงกันวะครับเจ้า Hellboy เนี่ยก็ถึงกับงงเลยพยายามวิ่งเข้าไปเพื่อจะดูเธอแต่สาวโจก็ไล่ให้เขาไปจับไอ้เจ้าแมงมุมกลับมาเพราะหากเธอปล่อยมันหลุดมือไปแล้วก็งานออกมาลุยภาคสนามครั้งแรกเนี่ยจะต้องกลายเป็นงานสุดท้ายของเธอแน่แท้เจ้า Hellboy เนี่ยก็แทบไม่ต้องแกะรอยมันมากครับเพราะตัวของมันเบ้อเร่อมันขนาดนั้นเจ้าแมงมุมที่ซุ่มรออยู่ก็กระโดดกระซวกแต่พี่เฮลก็รออยู่แล้วจัดการใช้ไม้ตั้งดักทางแทงท้องมันกลับจนทำให้เจ้าแมงมุมนั้นหมดพิษสงมันค่อยๆตัวหดลงกระจึงหนึ่งเหมือนเดิมก่อนจะหนีหายไปในท่อน้ำทิ้งร้างที่อยู่ในภูเขาเฮ้ยภูเขาดึกดำบรรพ์ขนาดนี้ทำไมถึงมีท่อน้ำทิ้งได้วะเนี่ยแถมอีกอย่างไอ้เจ้าแมงมุมก็กลับตัวโตและหดเล็กลงมันเกิดอะไรขึ้น Hellboy เลยตอบว่าโลกใบนี้มันมีสิ่งประหลาดเกิดขึ้นอยู่ทั่วทุกมุมโลกแหละเพียงแต่เราไม่รู้เท่านั้นเองอีกอย่างอาจจะเป็นไปได้ว่าอาถรรพ์ของภูเขาลูกนี้ได้เติมพลังให้กับเจ้าแมงมุมจนมันตัวโต Hellboy ต้องการให้นักสืบสาวรออยู่นี่เดี๋ยวเขาจะไปจับแมงมุมกลับมาคืนให้ซึ่งมีหรือที่เธอจะยอมหากทำแบบนั้นเนี่ยนายก็จะได้หน้าคนเดียวสิไม่เอาฉันจะไปด้วยเอาแกสถานการณ์สร้างตัวถ่วงทั้งสองคนเดินทางลงจากเขาจนไปพบกับบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในสภาพมลอมมาซ่อสุดๆป้าแก่ๆที่ออกมาต้อนรับก็ถึงกับอุทานออกมาว่าตัวอะไรวะดูคล้ายคนมีเขาตัวแดงแจ๋แถมสูงอย่างกับสองเมตรเธอก็พ่นคำออกมาว่าไอ้เหี้ย Hellboy โถไม่คิดว่าจะดังขนาดนี้ชาวบ้านตาดำๆอยู่ในเขากินขี้เถ้ายังรู้จักกูสาวโจเนี่ยก็สอบถามว่าพวกเธอประสบอุบัติเหตุและทำของหายตกลงไปยังท่อเก่าๆที่อยู่ใต้ภูเขาเธออยากจะรู้ทางไปยังที่นั่นมนุษย์ป้าเนี่ยก็บอกว่ามันไม่น่าจะใช่ความคิดที่ดีแต่ถ้าอยากไปก็ไม่ขัดถ้าหากพวกเธอช่วยเหลือฉันจัดการเรื่องที่อยู่ตรงนี้ซะก่อนนั่นก็คือในเวลาเดียวกันนั้นเจ้าหลานตัวน้อยได้มานอนนิ่งถอดเสื้อชักแงกๆอยู่บนพื้นโดยไม่ทราบสาเหตุว่าเป็นอะไรขนาดโจที่พอจะมีวิชาแพทย์อยู่บ้างก็ไม่สามารถอธิบายได้จนพวกคนเฒ่าคนแก่ที่นั่งอยู่นั่นบอกว่าเป็นคำสาปของแม่มดที่ไอ้เจ้าหนูเนี่ยดันไปซนปาก้อนหินใส่บ้านเขาเลยถูกสาปให้มานอนเป็นผักอยู่ตรงนี้นี่แหละโดยแม่มดที่ว่าเนี่ยก็คือคอร่าฟิชเชอร์หรือเปล่าชายคนหนึ่งเดินเข้ามาถามกับชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นซึ่งพวกเขาก็จำไอ้หมอนี่ได้ว่าคือทอมฟาเรลไอ้หนุ่มที่หนีออกจากหมู่บ้านเมื่อหลายปีก่อนเพราะเห็นว่าพวก Hellboy ช่วยเหลืออะไรพวกเขาไม่ได้ก็ไล่ให้ไปกับไอ้เจ้าทอมซะพอทางเข้าภูเขานั่นเลยบ้านไอ้เจ้าทอมไปไม่ไกลซึ่งทอมฟาเรลเนี่ยก็ไม่ขัดข้องนะครับที่จะมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยแต่พอเขารู้เรื่องของคุณแม่จากปากป้าที่บอกว่าแม่ของทอมเนี่ยตายไปได้หลายปีแล้วแถมพ่อของทอมก็หายตัวไปอีกทอมก็เลยเปลี่ยนใจที่จะไปหาอดีตแฟนสาวอย่างคอร่าที่ตอนนี้ถูกตราหน้าว่าเป็นแม่มดโดยพวกเขาทั้งสามคนใช้เวลาเดินทางไม่ถึงชั่วโมงก็ได้มาถึงบ้านของคอร่าและมันว่างเปล่าไร้คนอยู่ Hellboy เด็กก็ถึงกับบ่นอุบว่าเหม็นสาบมนต์ของขลังมากทอมก็ยอมรับนะครับว่าเธออาจจะเป็นแม่มดอย่างที่เล่าลือเพราะพวกเขาเนี่ยได้เจอห้องเก็บของเน่าและบ่อน witchcraft ที่ทำมาจากเส้นผมของคนตายแถมบนบ้านก็ยังมีหนังของมนุษย์อยู่ด้วย เอ้าไม่ใช่ตุ๊กตายางเออแฟบเชียตกดึกในคืนนั้นทอมได้ตัดสินใจที่จะอยู่ที่บ้านเพื่อรอให้คอร่ากลับมาในระหว่างนั้นเขาก็เริ่มเล่าถึงเรื่องราวว่าเขากับคอร่าเนี่ยรู้จักกันได้ยังไงย้อนกลับไปในสมัยที่เขายังเป็นหนุ่มน้อยขโมยยังไม่ค่อยขึ้นเขาได้แอบมาบ้านของคอร่าและตอนขากลับเขาได้ไปพบกับเอฟฟี่คอปแม่มดประจำถิ่นที่หลอกล่อให้เขาทำข้อตกลงกับปีศาจโดยแลกกับอะไรก็ตามที่เขาอยากได้เอฟฟี่หลอกให้ทอมไปเอากระดูกของแมวที่ตายแล้วมาทำพิธีกรรมเพื่อเชิญ The Crooked Man ในท่านของอีนางเอฟฟี่โคบเพื่อสะสมดวงวิญญาณของคนตายแลกกับวิญญาณที่เขาจะได้ร่ำรวยกล่าวกันว่าในอดีต The Crooked Man หรือว่าไอ้หัวขวดเนี่ยมีชื่อจริงว่ามิสเตอร์ออเซมที่ต้องการหาความร่ำรวยจากชาวบ้านที่ยากจนซึ่งมันคิดผิดมหันต์คนจนจะเอาที่ไหนมาให้มึงสุดท้ายเมื่อเขาตายไปก็ได้ทำข้อตกลงกับปีศาจว่าจะให้เงินหนึ่งเหรียญแลกกับดวงวิญญาณหนึ่งดวงเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นได้กลับมาร่ำรวยไอ้เจ้าผีหัวขวดได้มาหาทอมและยื่นข้อเสนอให้แต่ว่าตัวเขานั้นกลัวเกินไปจึงนำกระดูกที่ว่ากันว่ามีพลังนำโชคโยนทิ้งเข้าป่าและไม่ต้องการมันอีกเพราะว่าสิ่งสิ่งนั้นเมื่อผูกพันกับเจ้าของแล้วมันจะไม่มีทางหนีเขาไปไหน ตลอดหลายสิบปีมันช่วยคุ้มครองเขาจากอันตรายนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ทอมฟาเรลออกไปรับใช้ชาติและโดนระเบิดลูกใหญ่แต่เขากลับรอดตายมาได้แบบไร้รอยขีดข่วนเขาเชื่อว่ากระดูกแมวนั้นมีพลังอำนาจมหาศาลหากเขานำมันไปทำสิ่งที่ชั่วร้ายเพื่อเก็บวิญญาณกลับไปให้กับไอ้เจ้าผีหัวขวดแล้วก็เขาก็จะเป็นอิสระจากมันแต่ท้ายที่สุดตัวของทอมเนี่ยก็ทำไม่ได้ครับเขายอมบอกกับเฮลบอยว่าเขาขอตายดีกว่าถ้าจะให้เขาทำร้ายคนอื่นทันใดนั้นเองก็มีเสียงดังกุกกักกุกกักดันมาจากบนบ้านมันคือแรคคูนตัวน้อยที่พุ่งเข้าไปสวมชุดหนังของมนุษย์ก็จะค่อยๆกลายร่างจากชุดยางสาวแห้งเหี่ยวมาเป็นคอราฟิชเชอร์สถานการณ์ทุกอย่างอยู่ใต้สายตาของทุกๆคนจนทำให้เธอเนี่ยกรีดร้องออกมาด้วยความเสียใจที่อดีตแฟนหนุ่มมาเห็นเธอในสภาพนี้เธอก็รีบไปกอดเขาและไล่เขาออกจากบ้านเพราะพวกมันเนี่ยจะมาเอาวิญญาณของเธอนักสืบโจเนี่ยก็อยู่ไม่ค่อยสุขแล้วนะครับเพราะเมื่อก่อนตอนนั่งทำงานเอกสารมันมีบันทึกเรื่องราวของปีศาจและ monster มากมายแต่ก็ไม่เคยมีเคสไหนที่พิศวงและเฮี้ยนสัสๆแบบที่เธอเห็นอยู่ในตอนนี้แม่งขนลุกชิบหายนึกว่ามีแต่ในนิยายแต่แล้วประตูบ้านก็ได้เปิดดังผางพร้อมกับเสียงกรีดร้องของโคล่าที่บอกว่ามันมาแล้วเจ้าเฮลบอยของเราจึงเดินไปต้อนรับมันเขาเห็นหญิงสาวสุดสวยขี่ม้างามสง่ามาทำข้อตกลงแต่เธอดันมาสะดุดกับร่างปีศาจของเฮลบอยก่อนจะพูดหยอกว่ามึงมาจากนรกหรือไงวะเนี่ยเฮลบอยเราก็ตอบแบบขำๆว่าเออยินดีที่ได้รู้จักว่าอีเวนทว่านางคนนี้ก็คือเอฟฟี่โคบแม่มดที่ต้องการวิญญาณของนางคอล่าไปให้กับ master ของมันเพราะนายท่านไม่ต้องการรอเมื่อถึงคิวของคอล่าก็จะเป็นไอ้เจ้าทอมรายต่อไปแต่ว่าเนื่องในโอกาสที่เจอกันในรอบหลายสิบปีวันนี้มันจะยอมปล่อยไปก่อนถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับกลับบ้านของไอ้เจ้าหนูทอมมันค่อยๆลอยขึ้นไปบนต้นไม้และหายไปทิ้งให้หมาที่มันนำมาด้วยกลายเป็นพ่อของทอมที่พอมีสติที่แท้เขาไม่ได้หายไปไหนแต่ถูกสาปให้กลายเป็นม้าและรับใช้นางแม่มดนั่นเองพ่อของทอมได้พูดกับลูกชายสองสามคำก่อนที่เขาจะสิ้นใจส่วนทอมเองก็รับปากว่าจะล้างแค้นให้พ่อและคนที่อาการหนักที่สุดก็คือนักสืบโจที่เกิดกลัวขึ้นมาและถามกับเฮลบอยว่านายปราบปีศาจมาเยอะฉันหวังว่าแม่มดจะเป็นหนึ่งในนั้นเฮลบอยก็ส่ายหัวและบอกว่านี่ก็ครั้งแรกของกูเหมือนกันนะ <laughs> ชิบหายแล้วเช้าวันต่อมาทอมได้ทำข้อตกลงกับเฮลบอยว่าหากพาเขาไปยังโบสถ์เก่าๆที่คุณพ่อของเขาชอบไปสวดมนต์ที่นั่นก็จะชี้ทางไปยังช่องภูเขาซึ่งในระหว่างทางนั่นแหละครับนักสืบโจก็ได้แอบถามเคล็ดลับเรื่องการใช้มนตรากับคอร่าว่าครั้งหนึ่งตัวเธอเองเคยเรียนคาถาอาคมมาบ้างเธอเลยอยากรู้ว่าอาคมที่เธอรู้มากับพวกมนต์ดำเนี่ยมันต่างกันตรงไหนคอร่าก็ตอบว่าทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใจอาคมที่เธอใช้อาจจะมาจากแสงสว่างส่วนมนต์ดำของพวกแม่มดนั้นมาจากซาตานถ้าเป็นไปได้เนี่ยเธออยากจะให้โจ อยู่ห่างๆมันจะดีกว่าแต่ในขณะที่ทุกคนกำลังเดินทางกันไปอย่างเงียบๆจู่ๆคอร่าก็ถูกจู่โจมจากอะไรสักอย่างที่ทำให้ตัวของเธอเนี่ยลอยขึ้นไปเหนือพื้นดินและมีงูตัวเคืองดำทะมึนโผล่ออกมาจากจุกกรูพูดว่ากี่ก็ได้นะไม่ใช่นกเขาแม่มันเข้าไปสูดดูดดมและทะลวงเข้าไปในปากของคอร่าจนเธอออกออกจึงทำให้เฮลบอยเนี่ยต้องกระโดดไปกระซวกมันมาทุบทุบแต่คอร่าที่ตอนนี้ถูกปีศาจสิงเรียบร้อยก็ได้บุกเข้ามาจู่โจมเพื่อช่วยงูแต่โดยความที่เฮลบอยของเราเนี่ยแรงควายครับก็เผลอสะบัดคอร่าลอยหมุนติ้วๆเป็นลูกข่างไปเลยเอ๊ะเอ๊ะสตันแมนนี่เองเมื่อจัดการบี้เจ้าหัวงูจนเละสักพักหนึ่งเฮลบอยของเราก็หมดสภาพพอถูกงูพิษกัดเข้าที่คอครับเขาพบว่าตัวเองเนี่ยไปอยู่กับคอร่ามาที่ปราสาทร้างณที่นี่เองเฮลบอยได้พบกับคุณแม่ที่ชื่อว่าซาร่ากำลังทำสัญญากับปีศาจที่จะให้กำเนิดเด็กน้อยเชื้อสายจากนรกมาทำลายโลกเฮลบอยได้ถูกนักสืบโจปลุกขึ้นมาซะก่อนที่จะได้เห็นชาติกำเนิดของตัวเองส่วนร่างของคอร่านั้นก็ค่อยๆจมหายไปในดินแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ทอมเนี่ยเสียใจมากครับเพราะเขาได้ทำใจเอาไว้ก่อนแล้วไม่นานนักทั้งหมดก็ได้เดินทางต่อจนไปถึงโบสถ์เก่าๆที่นี่มีบาทหลวงตาบอดที่ชื่อว่าเลเวอเรนได้ต้อนรับพวกเขาและอ้างว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าจะมีคนมาที่นี่น่าแปลกที่โบสถ์หลังนี้ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากตัวของบาทหลวงเพียงคนเดียวและหลังจากนั้นทอมก็ขออนุญาตในการใช้พื้นที่ของโบสถ์เพื่อฝังพ่อของตัวเองแต่ว่ายังไม่ทันได้ทำอะไรมากจู่ๆดวงอาทิตย์ก็มืดดับลงและปรากฏพวกชาวบ้านมาล้อมรอบโบสถ์บาทหลวงเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าปีศาจเนี่ยกำลังจะมาเพื่อทำข้อตกลงกับพวกเขาเฮลบอยเนี่ยก็บอกให้มันมาตกลงกับกูนี่แต่นักสืบโจก็สังเกตว่าไอ้เจ้าทอมเนี่ยไม่อยู่ในโบสถ์แล้วตัวของเขานะครับได้แอบออกไปนอกโบสถ์เพื่อต่อรองกับอีนางแม่มดเอฟฟี่โคฟว่าจะยอมมอบดวงวิญญาณให้โดยแลกกับการเลิกยุ่งกับคนที่อยู่ในโบสถ์ทั้งหมดทว่าตัวของเอฟฟี่ไม่ใช่คนคุมงานนี้แต่ว่าคือ master ของมัน The Crooked Man ผีหัวขวดกำลังจะมาเก็บหนี้ของเขาซะแล้วพูดจบร่างของมันเนี่ยก็เดินคอหักมาใกล้ๆครับและบอกกับทอมว่าให้เอากระดูกแมวมาทำสัญญาที่เราเคยตกลงกันไว้ให้เสร็จสิ้นแล้วคำขอของแกจะเป็นจริงเจ้าทอมเนี่ยก็เกือบจะพลาดท่าถ้าไม่ใช่เพราะเฮลบอยเนี่ยมาห้ามไว้และบอกให้มันมาตกลงกับเขาแทนแต่เจ้า The Crooked Man กลับมองเห็นความดำมืดในจิตใจของเฮลบอยที่ยังคงเป็นห่วงคุณแม่มันจึงยื่นข้อเสนอว่าหากอยากช่วยแม่จากไฟของนรกก็มาช่วยกันรับใช้ซาตานเพราะแกเนี่ยดูเป็นปีศาจมากกว่าพวกมนุษย์ซะอีกเฮลบอยก็โอเคครับด้วยการควักปืนสมาริตัน สามจุดหกแปดจุดศูนย์หนึ่ง caliber เป่าขมองไอผีหัวขวดไปหนึ่งนัดแต่ดันกลับถูกโจมตีสวนกลับโดยเหล็กรั้วแหลมพุ่งเข้าไปกระซวกร่างของเขาเลยทำให้ทุกคนเนี่ยต้องรีบถอยเข้าไปในโบสถ์ในขณะที่เจ้า Crooked Man ก็ได้เสริมพลังลงไปใต้ดินปลุกศพที่มีบาปทุกตัวที่อยู่ในบริเวณนั้นให้ฟื้นขึ้นมารับใช้มันหรือพูดกันง่ายๆก็คือซอมบี้นั่นแหละครับส่วนนักสืบโจก็ได้ช่วยเหลือเฮลบอยด้วยการดึงเหล็กแหลมออกทีละชิ้น ในขณะที่เจ้าคุกเก็ตแมนเองก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับบาทหลวงเลเวอเรนโดยการมอบพลังให้เขากลับมามองเห็นอีกครั้งแต่บาทหลวงแกก็ไม่เอานะครับหากพลังนี้เป็นของปีศาจเขาขอยอมมืดบอดตลอดไปจะดีกว่าบาทหลวงของเราก็ได้อ้อนวอนขอพระเจ้าให้มอบพลังมืดสนิทคืนกลับมาเพื่อต่อกรกับปีศาจที่กำลังหลอกล่อเขาอยู่ในขณะที่พวกเหล่าซอมบี้ก็พุ่งเข้ามาในโบสถ์ก็ได้ปะทะกับ Hellboy ที่คอยปกป้องแม่สาวโจไปด้วยทำให้เขาเนี่ยสู้ไม่ค่อยถนัดครับแถมทอมเองก็จำใจฟาดหน้าคุณพ่อให้ตายลงไปอีกครั้งเพราะดันฟื้นขึ้นมาจากพลังของปีศาจซะได้จะให้ทำไงนี่กูบาปเปล่าวะเนี่ยในขณะที่ตัวเขากำลังช็อกอยู่นั้นบาทหลวงเลเวอเรนก็พุ่งเข้ามาด้วยดวงตาที่มืดสนิทพร้อมกับสั่งให้เจ้าทอมนำกระดูกแมวออกมาเขาจะใช้พลังของมันต่อกรกับพวกปีศาจที่อยู่ตรงนี้แต่ทอมเนี่ยบอกว่าเขาไม่เคยใช้พลังของมันเลยซึ่งนั่นไม่ใช่ปัญหาบาทหลวงของเราเคยผ่านคำสาปนี้มาแล้วหากเขาช่วยเหลือทุกคนที่อยู่ที่นี่ได้เขาก็ขอยอมแลกวิญญาณของตัวเองเพื่อใช้พลังกระดูกแมวในการรับใช้พระเจ้าว่าแล้วบาทหลวงนะครับก็นำกระดูกแมวเนี่ยมาวาดเป็นรูปกางเขนพร้อมกับเบิกพลังจนพลั่วขุดศพธรรมดากลายเป็น Holy Shovel พลั่วศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์ปราบซอมบี้ข้าจะไม่ให้เจ้าข้ามว่าแล้ว Hellboy ก็ใช้พลั่วนั้นฟาดออกไปข้างหน้าฟึบเดียวซอมบี้ทั้งหมดก็กลับกลายสภาพเป็นซากศพเหมือนเดิมอีกครั้งโอ้โหของแท้ใช้ดีกว่าปืนโม่กูอีกเมื่อเห็นว่าพลั่วศักดิ์สิทธิ์ใช้งานได้ดีนักแหล่ Hellboy ก็พุ่งออกไปข้างนอกและฟาดไอ้เจ้าคุกเก็ตแมนจนเกิดแสงสว่างระเบิดพลัง Holy Shit ตูมทุกอย่างถึงกับเงียบลงรุ่งเช้ามาถึงทุกคนเนี่ยก็คิดว่าคงปราบไอ้เจ้าผีหัวขวดได้แล้วแต่ Hellboy ยังคงสัมผัสถึงพลังของมันได้เขาจะต้องตามไปยังรังของมันเพื่อจบเรื่องนี้ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยจะได้อยู่อย่างสงบสุขโดยที่ครั้งนี้เองไอ้เจ้าทอมก็ต้องการคิดบัญชีกับมันก็ขอตามไปด้วยในขณะที่ทางนักสืบโจก็คอยอยู่ที่โบสถ์พร้อมกับบาทหลวงซึ่งตามนิสัยของเธอแล้วเป็นคนที่อยู่เฉยไม่ได้กูอยู่เนี่ยไร้ประโยชน์ชิบหายเธอก็นึกถึงคำพูดของ Hellboy ที่ว่าหุบเขาดึกดำบรรพ์แอปพาลเชียนเนี่ยมันได้รวบรวมพลังมืดไว้มากมายใต้หุบเขาหากเราไปขัดพลังมันได้นะก็ไอ้เจ้าผีหัวขวดก็จะอ่อนแอในทันทีเลเวเลนเนี่ยก็บอกว่ามันมีทางเข้าจากโบสถ์นี้ในสมัยก่อนผู้ก่อตั้งได้สร้างที่นี่ทับทางเข้ามันไว้เพื่อสะกดพลังของภูเขานั่นเองโอ้โหอะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นบ๊อบบี้โจนะครับก็ต้องการที่จะลงไปด้านล่างเพื่อจะตัดพลังแห่งความมืดช่วยเหลือ Hellboy อีกทางโดยที่มีหลวงพ่อเลเวเลนคอยนำทางเธอไปซึ่งเธอเนี่ยก็ลังเลนะครับเพราะเลเวเลนแกมองไม่เห็นแต่บาทหลวงก็มอบข้อคิดดีๆให้กับเธอว่าจงอย่ากลัวความมืดเลยอีหนูเอ้ยจงกลัวแสงสว่างเถอะเพราะมันหลอกล่อเธอได้ นี่โคตรคม ในขณะที่ทางฝั่งของ Hellboy และเจ้าทอมเองก็มาถึงคฤหาสน์ร้างของไอ้เจ้าครุกเก็ตแมนที่มันได้อาศัยอยู่ในตอนที่มันมีชีวิตที่นี่นะครับเต็มไปด้วยพลังมืดมากมายที่ Hellboy เนี่ยสัมผัสได้ พวกเขาทั้งสองคนถูกพลังมืดล่อลวงกันไปคนละทาง Hellboy ได้เผชิญหน้ากับคุณแม่อย่างซาร่าที่มาขอให้เขาจบชีวิตของตัวเองเพราะไฟแห่งนรกมันทำให้แม่เนี่ยทรมานเป็นอย่างมาก ในทีแรกเฮลบอยเนี่ยก็ทำไม่ลงครับแต่ด้วยความที่ตัวเองทั้งรักทั้งเกลียดเขาจึงต้องรีบลงมือเพื่อจะได้หลุดออกจากภาพลวงตาที่กำลังหลอกหลอนเขาอยู่ส่วนไอ้เจ้าทอมเนี่ยก็ถูกอีนางเอฟฟี่โคฟเข้ามาพยายามยุยวนเขาแต่ด้วยพลังมหัศจรรย์ของกระดูกแมวที่ตอนนี้ได้กลายเป็นไม้กายสิทธิ์เหมือนกับในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เอฟัสโตฟักโรดาก็ทำให้อีนางแม่มดเนี่ยปวดแสบปวดร้อนและหายไปในที่สุดทางด้านของนักสืบสาวอย่างบ๊อบบี้โจและบาทหลวงก็ได้รับการต้อนรับจากฝูงค้างคาวผีสิงที่พุ่งเข้ามาจู่โจมพวกเขาบาทหลวงนะครับได้ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อพวกมันเพื่อให้สาวโจทำงานของเธอให้สำเร็จซึ่งด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของพลั่วหรืออะไรก็ตามแต่พวกค้างคาวไม่มีทางผ่านร่างของบาทหลวงไปได้เลยส่วนบ๊อบบี้โจที่วิ่งหนีเข้ามาในส่วนลึกของหุบเขาที่ดูแล้วน่าจะเป็นเหมืองเก่าเธอก็ได้พบกับพัสดุที่เธอตามหามาตั้งแต่ต้นเรื่องนั่นก็คือไอ้เจ้าแมงมุมยักษ์ที่ตอนนี้มันได้ตั้งท่าเตรียมจะขบขบานเธออยู่มาลอมมาล่อในตอนนั้นเองนักสืบโจได้นึกถึงคำพูดของโคราในการใช้คาถาที่จะดึงแหล่งพลังมาจากจิตใจของคนเราเธอก็ได้นึกถึงความหวังที่มอบแสงสว่างให้กับเธอจนมันเกิดแสงว่าพุ่งไปทั่วอุโมงค์ใต้ภูเขาในช่วงเวลาเดียวกันนี้ทางเฮลบอยของเราก็ได้เผชิญหน้ากับไอ้เจ้าคุกเก็ตแมนที่กำลังเติมพลังโดยการกินอีกาที่อยู่ในบ้านซึ่งก็เสริมพลังให้ตัวของมันเนี่ยมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากมันจัดการใช้พลังจิตอัดเฮลบอยสนวมก่อนจะบอกกับพี่บึกว่าพลังที่อยู่ใต้ภูเขาก็คือเส้นทางที่เชื่อมกับนรกมันต้องการวิญญาณของแกเพื่อจะเติมเต็มให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแต่แล้วเจ้าทอมก็โผล่เข้ามาพร้อมกับลูกบอล witchcraft ที่เขานำมาติดตัวมาจากบ้านของโคราฟิชเชอร์ปาเข้าไปในปากของเจ้าคุกเก็ตแมนเพื่อให้มันเนี่ยโดนของเข้าตัวตัวเองซึ่งมันก็ได้ผลครับไอ้แค่แค่แค่เป็นควันเลยสมน้ำหน้า smoking every day คราวนี้ก็เป็นตาของพี่เฮลบอยของเราแหละครับที่จะเข้ามาอัดอัดอัดจนตัวของมันเนี่ยถึงกับหมดสภาพแต่ก็ยังไม่วายปากหมาด่าเฮลบอยว่าจุดจบของมึงเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรจากฉันหรอกสุดท้ายพวกมนุษย์จะจับแกฝังทั้งเป็นและส่งวิญญาณแกกลับไปยังนรกแต่เฮลบอยไม่สนใจคำพูดของปีศาจครับพอเห็นว่ามันพูดจบแล้วก็จัดการแชะโมคู่ใจของเขาซัดกระบาลมันจนตัวแตกกลายเป็นเงินเหรียญเมื่อจัดการต้นต่อของผู้สร้างปัญหาที่อยู่ในภูเขาที่ได้แล้วทั้งสองคนก็เดินทางกลับแต่ในระหว่างทางนั้นเจ้าทอมเนี่ยก็ไปพบกับอีนางแม่มดเอฟฟิคูที่ตอนนี้ได้กลายเป็นหญิงแก่ไร้พลังมันก็เหมาะเจาะที่เขาจะได้แก้แค้นให้กับคุณพ่อด้วยอานเชือกอาคมที่มันใช้เปลี่ยนพ่อของเขาให้กลายเป็นม้าสุดเชื่องท้ายที่สุดแล้วอาคมนั้นก็กลับไปหาตัวของมันเองและหลังจากนั้นไม่นานเฮลบอยก็กลับมาถึงโบสถ์และไปพบกับโจที่อุตส่าห์เสี่ยงชีวิตของตัวเองลงไปขัดพลังแห่งความมืดที่อยู่ด้านล่างถึงแม้ว่าจะเสียบาทหลวงคนดีอย่างเรเวอเรนที่พอตายไปแล้วเขายังกลายมาเป็นแสงสว่างนำทางเธอขึ้นมาได้และเธอก็ไม่ได้กลับมามือเปล่าเพราะเธอได้ของกลับไปสำนักงานใหญ่ด้วยเฮลบอยนะครับก็ถึงกับเอ่ยปากชมว่างานภาคสนามครั้งแรกของโจเนี่ยอาจจะทำให้เธอได้รับการเลื่อนขั้นเลยทีเดียวในตอนจบของเรื่องทั้งบ๊อบบี้โจและเฮลบอยได้เดินทางลงมาจากภูเขาได้อย่างปลอดภัยก่อนจะโทรศัพท์เรียกกำลังเสริมให้มารับตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ กลับไปยังสำนักงานได้อย่าง happy ending และทั้งหมดนี้นะครับคือเรื่องราวของ Hellboy ปี สองพันยี่สิบสี่ ในชื่อภาคว่า Hellboy The Crooked Man ซึ่งพวกเขาก็ได้เปลี่ยนทีมจากฮีโร่กู้โลกมาเป็นแนว dark สุดสยอง ซึ่งดัดแปลงมาจาก comic ในชื่อเดียวกันนี่แหละครับ ถ้าจะให้ผมรีวิวคร่าวๆ มันก็ดูเป็นหนังทุนต่ำที่ทางผู้สร้างเนี่ยโคตรจะตั้งใจในทุกรายละเอียดและ detail ที่ผมได้ดู Hellboy เวอร์ชันนี้ ผมจะเห็นถึงความใส่ใจ ไม่ว่าจะเป็นทั้งบรรยากาศที่เน้นความสยองขนหัวลุกแบบขีดสุด แต่ก็ยังไม่วายมีมุกฮาๆสอดใส่แทบทั้งเรื่อง ซึ่งก็จะไปว่าเขาไม่ได้ เพราะนิสัย Hellboy เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นครับ คือกูเป็นปีศาจขาโจปะกูยังต้องกลัวอะไรอีก อารมณ์ประมาณเนี้ยเพราะงั้นสำหรับผมเนี่ยถือว่าให้ผ่านนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่ชอบดูแอคชั่นเอามันแบบภาคของคุณลุงกิลโมแล้วก็รับรองว่าจะผิดหวังกันแน่นอน แต่เวอร์ชันนั้นก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ แต่สำหรับผมมันคือ Hellboy ที่ดีที่สุดในทุกเวอร์ชันที่สร้างมาแล้วเอาละครับบ่นๆพอหอมปากหอมคอสำหรับวันนี้สปอยหนังโคตรโม้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในสปอยเรื่องหน้า ถ้าใครชอบอย่าลืมทิ้งไลค์ไว้ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย